อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เลสเตอร์ประกาศคว้ากองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษเสริมทัพ เลสเตอร์ซิตี้เปิดตัวแฮร์รี่วิงค์กองกลางทีมชาติอังกฤษร่วมทัพแล้ว โดยย้ายมาจากสเปอร์ด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ กองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด เข้ารับการตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญา สาม ปีกับเลสเตอร์ ทีมที่เพิ่งตกชั้นในฤดูกาลที่แล้ว หลังจากที่เขาหลุดจากแผนการทำทีมของสเปอร์ โดยนักเตะเหลือสัญญาอีกเพียงหนึ่งฤดูกาล ซึ่งทำให้เขาที่เป็นอดีตเด็กปั้นของสโมสรตัดสินใจอำลาทีมเพื่อมองหาโอกาสในการลงเล่นในทีมตัวจริงให้มากขึ้น โดยฤดูกาลที่แล้วก็ถูกปล่อยยืมไปเล่นให้กับซามโดเรียในกัลโช่เซเรียอา ผมยินดีและตื่นเต้นกับความท้าทายครั้งใหม่ มันเป็นสโมสรที่ดี มีประวัติศาสตร์ยอดเยี่ยม และสิ่งอำนวยความสะดวกที่พร้อมอย่างยิ่ง ผมมีความสุขที่ได้มาที่นี่ และพร้อมแล้วที่จะลุยกับทีม แน่นอนมันต้องเริ่มโฟกัสตั้งแต่เข้าช่วงปรีซีซั่น เพื่อบรรลุเป้าหมายในการเลื่อนชั้นในฤดูกาลหน้า ต่อจากนี้ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่จะมาถึง เป็นช่วงสำคัญมากในการเตรียมตัวให้พร้อม เลสเตอร์ซิตี้ยังคงเดินหน้าเสริมทีมต่อไป ล่าสุดมีรายงานให้ความสนใจเจมส์แทฟฟอร์ด ผู้รักษาประตูดาวรุ่งของแมนซิตี้ มือกาววัย ยี่สิบ มีสัญญากับแมนซิตี้ไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเจ็ด และตอนนี้กำลังช่วยทีมชาติอังกฤษลงเล่นในเวทีชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งจะพบกับโปรตุเกสในรอบก่อนรองชนะเลิศคืนนี้ ผลงานที่ผ่านมาไปเข้าตาเลสเตอร์อย่างจัง ทำให้เดอะซันรายงานว่าเลสเตอร์สนใจอยากได้ตัวไปร่วมทีมเพื่อช่วยงานในศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า กันนั้นยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับรายละเอียดการคว้าตัวแรฟฟอร์ด ว่าจะลงเอยด้วยสัญญายืมตัว หรือเจรจาซื้อขาดในหน้าร้อนนี้ทันที ทางด้านเลสเตอร์กำลังเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะคว้าแฮร์รี่วิงกับคอนอร์คอร์ดี้มาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ แอสตันวิลล่าเปิดตัวยูริเตเลมองเรียบร้อย พร้อมไม่ให้เบอร์แปดไปใส่ ขณะที่ดาวเตะเบลเยียมชี้อูไนเอเมรี่เป็นคนสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจมาอยู่ด้วย แอสตันวิลล่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดตัวยูริเตเลมองกองกลางทีมชาติเบลเยียมเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ในทีมวิลล่าพาร์คอย่างเป็นทางการแล้ว หลังดึงมาเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัว เพราะหมดสัญญากับเลสเตอร์เมื่อจบฤดูกาลที่ผ่านมา เตเลมองลงเล่นให้กับเลสเตอร์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นัด ทำไป ยี่สิบแปด ประตู ตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบเก้า และเป็นคนทำประตูชัยสุดสวย ช่วยให้เลสเตอร์ชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบ สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามซีซั่นล่าสุดเจ้าตัวไม่อาจช่วยเลสเตอร์ให้อยู่รอดปลอดภัยในเวทีพรีเมียร์ลีกก่อนอำลาทีมไป มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ซึ่งจะมาสวมเสื้อหมายเลขแปดให้กับวิลล่า เปิดใจถึงการได้ย้ายมาเล่นให้กับสิงห์ผงาดว่า ตอนที่ผมได้คุยกับอูเนเอเมรี่ ผมรู้ถึงความทะเยอทะยานและความคลั่งไคล้ และวิธีการนำทีมของเขาทำให้ผมประทับใจ ทำให้ผมตัดสินใจมาเล่นให้กับแอสตันวิลล่า ที่นี่เป็นสโมสรใหญ่ผมตื่นเต้นจริงๆ มันเป็นความท้าทายใหม่ของผมหลังจากอยู่กับเลสเตอร์มานาน สี่ ปีครึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่ดี แต่ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อตัวเองและครอบครัว วันนี้ผมอยู่ที่แอสตันวิลล่า ผมตั้งตารอที่จะเริ่มต้นไม่ไหวแล้ว สำหรับนักเตะรายต่อไปที่วิลล่าจะดึงมาเสริมทัพคือเปา ตอเรส ปากหลังดีกรีทีมชาติสเปน หลังมีรายงานว่าตกลงกับเบเรอัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร่วมงานพี่โด อัลนัสเซอร์ ทุ่มค่าเหนื่อย หวังเซ็นฟรี ดาวิด เดเคอา อัลนัสเซอร์ สโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบีย พิจารณาดึงดาวิด เดเคอา ในด่านชาวสเปน หลังเจ้าตัวกลายเป็นผู้เล่นฟรีเอเย่นต์ในตอนนี้ เดเคอา ผู้รักษาประตูกระทิงดุหมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดไปเมื่อสิ้นเดือนมิถุนา และถึงแม้ยังมีโอกาสที่เขาจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับปีศาจแดง แต่ก็เชื่อว่า เดเคอา อาจเลือกย้ายไปอยู่ที่อื่นแบบฟรีๆ และจากการที่บรรดาผู้เล่นชื่อดังหลายคน มุ่งหน้าสู่ลีกเศรษฐีน้ำมัน เพราะด้วยค่าเหนื่อยที่รับมหาศาล จึงทำให้มีประตูสำหรับ เดเคอา ที่จะโยกไปเฝ้าเสาที่นั่น โดยทางเดอะซันสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าอัลนัสเซอร์ พิจารณาจะยื่นข้อเสนอให้กับนายด่านวัย สามสิบสอง เพื่อย้ายมาร่วมทีมกับคริสเตียโนโรนัลโดอดีตเพื่อนเก่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ทั้งนี้สื่อดังกล่าวเชื่อว่า เดเคอา จะได้รับค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากตอบรับข้อเสนอจากอัลนัสเซอร์